อ่าถึงแล้ว Blue Monkey เช็คอินแล้วได้ห้องนี้ หกศูนย์หก หรือ เก้าศูนย์เก้า วะ อะไรอย่างนี้นะครับ desk นี่เขาเคาน์เตอร์เขาจะเป็นอย่างนี้ อะไรเขาก็จะเขียนไว้บนบนเพดานหมดประมาณนั้นนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ Blue Monkey ที่เราเดินมาจากบขสเก่านะครับโรงแรมเขาก็จะประมาณอย่างนี้ เห็นว่ามีกล้วยให้กินด้วยหรือเปล่า <laughs> ก็จะเป็น coffee อาจริงๆด้วย อันนี้ฟรีนะครับ อยู่กับลิงก็ต้องกินกล้วย ก็เดี๋ยวลงมากินหิวแล้วด้วยกล้วยซะก่อนเลย เดี๋ยวขึ้นห้องพักก่อนนะครับ ส่วนมากเขาก็จะเขียนไว้ข้างบนหมด ประมาณนี้ นี่ก็คือหน้าตาโรงแรมปลืดนี่อาจจะเป็นลิฟต์ถึงแล้ว ชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นหกนะครับ